สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางหุ้นรัสเซียนะครับผม ประจำวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ สำหรับรัสเซียเมื่อคืนเด่นไม่มานะครับ หลังจากที่เด่นมา 3 วันติดครับ วันที่ 4 ทีไรหลุดทุกที ก็ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบเล่น 3 รัฐก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ ว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะเพราะ สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านนะครับ โอเคครับรัสเซียวันนี้เด่นสุด 9 ครับ รัสเซียออกผล 22:52 นาทีโดยประมาณครับ เรือทักรักเธอครับ ซัดเป๊ปซี่ไป 39 จับที่บวกนะครับ 3923 3923 วิ่งบนเด่นสุด 9 นะครับเด่นสุด 9 5943 5943 แล้วก็ 8973 ครับ 8973 100มา3ครับ100มา3จะเบิ้ลไหมเบิ้ลไหม เห็น 99 เลยนึกถึงตอง 9 นี่แค่อีเลย ครับก็ได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝากไว้ในใจเธอครับยังไงก็ถ้าชอบกดติดตามนะครับถ้าไม่ชอบผ่านไปครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับกดแชร์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันสำหรับรัสเซียครับเดี๋ยวเจอกันในอังกฤษและเยอรมันเนาะก็ฝากไว้ในใจเธออีกรอบนึงแล้วกันครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับสวัสดีครับผม